ดีเจเพชรจ้าโพสต์เล่าอาการป่วยเป็นโรคใหม่มากสงสัยคือโรคอะไร ทำหลายคนฮือฮาอย่างมากเมื่อดีเจเพชรจ้าโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวเผยอาการที่งงๆอยากรู้ว่าสมันคือโรคอะไรโดยบอกว่ามีเรื่องสอบถามหน่อยใครเคยเป็นบ้างครับมีอาการแสบคอมากๆแบบไม่เคยแสบมาก่อนแล้ววันรุ่งขึ้นมีเสลดสีเขียวมากๆๆแต่ไม่มีไข้มีไอแบบนิดๆหน่อยๆตลอดวัน เสลดสีเขียวข้นจะมีเฉพาะตอนเช้าตรวจโควิดก็ไม่เจอว่าเป็นเป็นอยู่ถึงสิบเจ็ดวันถึงจะหาย ตอนนี้คนเป็นเยอะมากจะหวัดก็ไม่ใช่ทอนซิลอักเสบก็ไม่ใช่สรุปมันคือโรคอะไรขอความรู้หน่อยครับ คนรอบตัวเป็นกันเยอะมากๆปลอกระผมไม่ได้เป็นละนะ ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า และบอกว่าหลังจากอ่านคอมเมนต์ผมเพิ่มเติมนะไม่น่าใช่ฝุ่นครับไม่มีไข้เลยครับคอไม่ได้อักเสบ ไม่เจ็บคอกลืนน้ำลายปกติไม่ได้เป็นไซนัสนะครับเสลดจะมีแค่เช้าเท่านั้น กลางวันปกติเลยเหมือนไม่ได้เป็นอะไรแต่มีไอนิดนิดหน่อยหน่อยถ้าเป็นหวัดควรหายในเวลา เจ็ดถึงแปด วัน แต่นี่ไม่ใช่หวัดเลยงงกับอาการเพราะเป็นโรคใหม่มากเกิดมาไม่เคยเป็นมาก่อนสรุป โรคอะไรวะเนี่ย ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตอนนี้ยีหายมานานแล้วนะครับแต่เห็นคนอื่นเป็นกันเลยสงสัยว่ามันคือโรคอะไร คนบันเทิงและชาวเน็ตแห่คอมเมนต์บอกตรงกันว่าเป็นเหมือนกันจำนวนมากเลยทีเดียว